แต่ว่าหมู่บ้านเนี่ยจะเปลี่ยนไปหมู่บ้านเหมือนโดนอุกกาบาตลงนะเห็นปะนี่เห็นปะเดี๋ยวไปลงเมืองหมู่บ้านนี้ให้ดูนะว่าหมู่บ้านเนี่ยคือมีอะไรใหม่เพิ่มบ้างนะ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคนดูเดี๋ยวเราดูในตัวเกมเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
อุ้ย คนดูครับ เห็นอะไรหรือเปล่าจริงๆพี่ก็เห็นบ่อยแล้วล่ะครับไอ้สีม่วงๆอะไรเนี่ยมันตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหจริงๆพี่ก็ มองเห็นนานแล้วล่ะครับมันเป็นเหมือนแบบว่าซามูไรจากหมู่บ้านโคโนฮะชื่ออิโรกิอะครับเป็นตัวม่วงเพิ่งกินผลปีศาจผลยางยืดเข้าไปนะมันเลยแบบหน้าตาลักษณะอย่างนี้นะ <laughs> น่าจะผิดเรื่องแล้วเป็นว่าหมู่บ้านที่เราจะลงนะครับคนดูก็คือหมู่บ้านโคโนฮะนะมันจะเป็นหมู่บ้านใหม่เนาะที่เป็นมาแทนหมู่บ้านริมน้ำนะเดี๋ยวไปรอดูว่ามันมีของอะไรใหม่บ้างนะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูด้วยนะครับไป let's go ของชิ้นแรกที่ผมได้นะคนดูก็จะเป็นมีดเอาไว้วาร์ปนะซึ่งการใช้จะใช้ยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ขอยิงก่อนแล้วกันวะ หลับสอง มาต่อกันนะคนดูซึ่งมีดเนี่ยจะเป็นการวาร์ปนะคนดูซึ่งเราปาไปตรงไหน